โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Line Rangers นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าไออริสติกิสับปะรดแม็กนะครับผม โอเค ก็พวก stat อะไรก็ประมาณนี้นะครับ รี cooldown เร็วขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาทดลองตรง stage หลักก่อนนะครับผม โอเค ไปที่ ทักมาจัง ไปที่ stage หลักด่าน สามร้อยเก้าสิบหก อันนี้ก็ทักมาจังเลยครับผมเนี่ย โอ้ โอเค ปล่อยไทกะไปด้วยนะ นี่ ยิงอากาศไปก่อนนะครับ ครับ บวกแม่นยำนะครับผม ปล่อย skill ยกยกยกหน่อยยิกยิกครับผม นี่ อีก skill หนึ่งนะครับผม เอาละ โอเค cooldown ถือว่าเร็วนะครับผม โห ห้าวินี่ยิกยิกกันเลยนะครับผม แต่ยัง cooldown ยังเร็วไม่สุดนะครับผม เกียร์มันยัง ยังไม่สุดนะครับ มันยังเป็นเกียร์หกดาวปนอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูใน PVP กันนะครับผม ก็ stage หลักนี่มันก็ไปตัดสินความเก่งใน PVP อะไรไม่ได้นะครับผม นี่ โอเคครับผม ทีมนี้ครับผม ลองตีทีมนี้เลย โอเค โอเคครับผม ฝั่งนู้นก็มีติกินะครับผม โห ไหวไหมเนี่ย ธาตุไฟเขาก็เยอะด้วยนะ โดนเปลี่ยนร่างรัวๆเลยอ่ะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย โห เยอะเกินนะ จะไหวไหมเนี่ย โอเค โอ้ พอ พอที่จะ นี่ได้อยู่ฮะ โอเค เริ่มดันไปแล้วฮะ พัดไปครับผม เออ ขีปนาวุธยัดป้อมนะครับผม นี่ skill ยิกยิกเลยครับผม พับแม่นนะฮะ โอเค อัดป้อมมันไปเลยครับผม เออเอาเข้าไปนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี นี้ยังไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับผม เป็น ไอ ดี ขายนะครับผม ก็ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับผม พร้อมจบรถได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองอีกสักตาหนึ่งครับผม เออ โปรปะเนี่ย นี่อันนี้ไม่มันนะ ใครทักมาเนี่ย โอเค อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปตอบนะครับผม ทักมากันเยอะเหลือเกินนะฮะ โอเค เอาตัวกันบินออกไปก่อน ดาวินชี ดาวินชีนี่ก็ มันก็ป่วนนะครับผม ถ้าได้ก๊อปนี่ก๊อปยิกๆเลยนะครับผม โอเค ดูเหมือนว่าแมตช์นี้จะชนะได้ง่ายอยู่นะครับผมว่า ดูดิ ดูดัตตันดิ ตันแม่นอยู่นะ ตันแม่นอยู่ ตันแม่นอยู่ โอ้ โอเค ตัวกระบินนี่ไม่ค่อยแข็งนะฝั่งตรงข้าม ชนะได้ง่ายๆแน่นอนนะฮะ โนไอเทมก็ยังไหวฮะ โป้ง โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม